นะครับและสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่านางงาม Miss Universe ของพม่าที่มาแจ้วเจ้าเจ้าอยู่ในประเทศไทยสุดท้าย กลับกลายเป็นกองกำลังติดอาวุธ ไปร่วมกับกะเหรี่ยงเข้าสู้กับทหารพม่า นะครับทำสงครามในกับทหารพม่านะเป็นกองกำลังก่อการร้ายที่กำลังเกิดขึ้น พม่ากำลังกลายเป็นสงครามนะครับในอิสราเอลก็กำลังกลายเป็นสงครามโดยภาพรวมถ้าในเชิงงานสังเคราะห์แล้วผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้นะครับหลังจาก 27 เมษายน พุทธศักราช 2564 ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียง จะเกิดขึ้นนะในระยะเวลาไม่เกิน 45 วัน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเรื่องราวของการต่างประเทศน่าสนใจเพราะว่าการต่างประเทศมีประเด็นที่เกี่ยวข้องทั้งความขัดแย้งและเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 ทางพม่าและอิสราเอลกำลังกลายเป็นสงคราม ยังพบศพอีกครึ่งร้อยนะครับลอยติดฝั่งที่แม่น้ำคงคาเหตุการย้อนภาพสยองในอดีต นะครับพบศพอีก นับร้อยศพติดฝั่งแม่น้ำคงคานะครับทางเหนือของอินเดียท่ามกลางสถานการณ์โควิด -19 ที่กำลังเลวร้ายนะครับในระลอกที่2ในอินเดีย นะครับเจ้าที่สืบสวนหาที่มาของศพเหล่านี้ในเหตุการณ์สยดสยองแบบเดียวกันนะครับเมื่อครั้งเผชิญกับสถานการณ์โควิด -19 แล้วก็ไข้หวัดสายพันธุ์สเปนกว่า1ทศวรรษก่อน นะครับ BBC รายงานว่าร่างไร้วิญญาณกว่า50ศพถูกพบในหมู่บ้านกามารัฐอุตตรประเทศในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมายังไม่เป็นที่ชัดเจนว่าศพของใคร ลอยติดฝั่งแม่น้ำคงคาบริเวณดังกล่าวได้อย่างไรแต่เชื่อว่าร่างดังกล่าวน่าจะเป็นเหยื่อที่มาจากโควิด -19 นะครับเหตุการณ์ในอิสราเอลตอนนี้ก็ส่อจะบานปลายให้มีการยิงขีปนาวุธนะครับกว่า130 ลูกถล่มทางอากาศนะครับแล้วก็ตายหลายสิบคน UN ผวาจะเกิดสงครามเต็มรูปแบบ ความเป็นปรปักษ์ระหว่างอิสราเอลกับฮามาสนะครับส่อบานปลายนะครับยอดผู้เสียชีวิต2วันปาเลสไตน์32อิสราเอล3คน นะครับหลังอิสราเอลปฏิบัติการโจมตีทางอากาศถล่มฉนวนกาซาเป็นชุด ส่วนนักรบตอบโต้ด้วยการยิงจรวดเข้าใส่เทลอาวีฟนะครับซึ่งเป็นความรุนแรงที่เกิดขึ้น ในขณะที่มีการกลบเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะผลการศึกษาโลกของอินโดนีเซียพบวัคซีนซิโนแวคนะฮะมีประสิทธิภาพสูงลิ่วป้องกันการตายถึง 100% นะครับวัคซีนซิโนแวคของไบโอเทคนะครับที่ใช้ในการฉีดแก่บรรดาเจ้าที่สาธารณสุขของอินโดนีเซียส่งสัญญาณที่สร้างขวัญกำลังใจแก่ประเทศนะครับกำลังพัฒนา 10 ชาติที่เพิ่งพิงนะครับวัคซีนที่เป็นการถกเถียงของจีนตัวดังกล่าวหลังจากก่อนหน้านี้มีการรายงานแย่กว่าวัคซีนจากชาติตะวันตกในการทดสอบทางคลินิกนะครับอินโดนีเซียนะครับติดตามอาการเจ้าที่สาธารณสุข 25,374 คนในกรุงจาการ์ตา เป็นเวลา 28 วัน จากการรับวัคซีนโดสที่ 2 และพบว่าสามารถป้องกันการเสียชีวิตของกลุ่มนี้ได้ 100% และ 96% จากการติดอาการหนักนะครับเร็วที่สุด 7 วันฉีดวัคซีนจากการเปิดเผยของรัฐมนตรีสาธารณสุขของอินโดนีเซียซึ่งออกมาให้สัมภาษณ์ นะครับสอลามไม่หยุดฮะองค์การอนามัยโลกยันพบนะครับโควิดตัวกลายพันธุ์นะฮะในอินเดียแล้วทั้งหมด 44 ชาติทั่วโลก นะครับองค์การอนามัยโลกนะครับยืนยันบอกว่าการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วของโควิด-19 สายพันธุ์อินเดียถูกพบแล้วในหลายสิบประเทศทั่วโลกนะครับ1วันหลังจากที่บัญชีมันในฐานะการกลายพันธุ์ที่น่ากังวลนะหลังจากที่องค์การอนามัยโลกมีการ เตือนว่าเป็นวัคซีนที่น่ากังวลมากที่สุด ในขณะที่ชาวเอเชียนะครับโดนอีกแล้วฮะคลิปแพร่คุณปู่ถูกแทงปล้นกลางวันแสกๆในแคลิฟอร์เนีย สื่อต่างประเทศเผยแพร่คลิปชาวเอเชียวัย 80 ปีถูกทำร้ายร่างกายปล้นในแคลิฟอร์เนียนะครับเหตุสลดที่เกิดขึ้นท่ามกลางอาชญากรรมความเกลียดชังในอเมริกันเชื้อสายเอเชียที่เพิ่มมากขึ้นในสหรัฐอเมริกาซึ่งในสหรัฐอเมริกาการติดเชื้อโควิด -19 ยังคงเป็นอันดับหนึ่งอยู่นะครับระดับหนึ่งของโลกนะ ในขณะที่ไต้หวันก็เล็ง นะครับยกระดับการควบคุมโควิด -19 ขั้นที่ 3 หลังพบผู้ติดเชื้อในประเทศที่สำคัญคือไม่ทราบแหล่งที่มา รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขของไต้หวันนะครับบอกว่ารัฐบาลอาจจะยกระดับการคุมเข้มโควิด -19 นะครับขั้นที่ 3 ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า หลังมีการพบผู้ติดเชื้อในประเทศเพิ่มขึ้นพร้อมเตือนว่าสถานการณ์กำลังเข้าขั้นร้ายแรงสำหรับไต้หวันซึ่งมีมาตรการควบคุมโรคเข้าขั้นดีเยี่ยมมาโดยตลอดนะครับศูนย์ควบคุมโรคหลายแห่งไต้หวันได้ประกาศห้ามประชาชนรวมตัวเกินกว่า 100 คนในสถานที่ปิดและห้ามรวมตัวกว่า 500 คนในสถานที่แจ้งนะครับรวมถึงห้ามรับประทานอาหารเครื่องดื่ม ในระบบขนส่งสาธารณะโดยเริ่มมีผลบังคับตั้งแต่ 11 พฤษภาคมไปจนถึง 8 มิถุนายนหลังมีการตรวจพบคลัสเตอร์ผู้ติดเชื้อรายใหม่ 6 รายซึ่งยังไม่ทราบแหล่งที่มานะครับนักวิชาการจีนก็เสนอรัฐบาลแจกเงินอีก 1 ล้านหยวนนะครับเพื่อทำการกระตุ้นประชาชนที่มีลูก นะครับอาจารย์มหาวิทยาลัยจีนคนหนึ่งนะครับเสนอแนวคิดให้รัฐบาลจ่ายเงินนะครับ อุดหนุนแก่ครอบครัวที่มีบุตรคนใหม่คนละ1ล้านหยวนหรือราว 4.85 ล้านบาทเพื่อสนับสนุนให้ประชาชนมีลูกมากขึ้น ซึ่งจะช่วยแก้ปัญหาอัตราการเกิดของจีนซึ่งปรากฏว่าเกิดต่ำลง ซึ่งอาจารย์ประจำวิชาเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยปักกิ่งได้แสดงความคิดเห็นทางวิดีโอคอลนะครับลงเหวยปัวว่าจีนต้องใช้งบประมาณลงทุนถึง 10% ของ GDP สามารถเพิ่มอัตราการเกิดจาก 1.3% ในปัจจัยที่เป็น 2.1% หรือเทียบเท่า 1 ล้านหยวนนะครับต่อบุตร 1 คนซึ่งรัฐอาจจัดสรรให้ในรูปแบบของการจ่ายเงินสดการลดภาษีหรือการอุดหนุนที่อยู่อาศัยเป็นต้นนะซึ่งจีนกำลังเผชิญกับปัญหา พลเมืองที่ขาดแคลนหลายประเทศกำลังเผชิญลักษณะเช่นนี้จำนวนประชากรเนี่ยมีผลิตขึ้นมาน้อยลงนะครับทำให้ปัญหาตามมาในอนาคตจะเกิดขึ้นในขณะที่ วัคซีนโควิด-19 ชนิดนะครับ mRNA ตัวแรกของจีนเริ่มทดลองเฟสที่ 3 ในเม็กซิโก เจ้าหน้าที่เม็กซิโกนะครับทำการทดลองคลินิกระยะที่ 3 สำหรับวัคซีนป้องกันโควิด-19 ตัวแรกของจีนที่ใช้ในเทคโนโลยี mRNA นะครับป้องกันการฉีดวัคซีนโควิด-19 ที่ผลิตโดยไฟเซอร์และโมเดอร์นากำลังเริ่มต้นในช่วง ภายในเดือนนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของเม็กซิโกนะครับบอกว่าวัคซีนที่พัฒนาโดยบริษัทวาลแวคนะครับไบโอเทคโนโลยีกำลังเข้าสู่การทดลองเฟสที่ 3 ในวันที่ 30 พฤษภาคมโดยใช้อาสาสมัครรวม 6,000 คน นะครับ วาแวคได้ร่วมกับสถาบันวิทยาศาสตร์ทางการทหารของจีนนะครับแล้วก็ซูโจวป้ายโอนะครับ ไบโอไซเอนซ์นะครับพัฒนาวัคซีนนะครับที่เรียกว่า ARCOV นะครับหรือ RCOVAC นะครับซึ่งเป็นวัคซีนชนิด mRNA ตัวแรกของจีนที่เข้าสู่การทดลองในเฟสที่ 3สำหรับวัคซีนตัวใหม่กำลังเกิดขึ้น นะครับในอินเดีย ยอดเสียชีวิตก็ปรากฏว่าไม่แผ่วเลยมีคนตายมากกว่า 4,000 คน 4,205 คนติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีก 3.4 แสนคน ผู้เชี่ยวชาญนะครับฟันธงยังไม่ถึงจุดพีคที่สุดของอินเดีย อินเดียมีผู้ติดเชื้อโควิด-19 นะครับ 200,000 ทะลุนะครับที่มีคนเสียชีวิตแล้วทะลุ 250,000 ศพ นะครับสูงเป็นสถิติใหม่ 4,205 รายในรอบ 24 ชั่วโมงขณะที่ผู้เชี่ยวชาญด้านไวรัสวิทยาเตือนว่ายังเร็วเกินไปที่จะฟันธงว่าการระบาดโควิด-19 ระลอกใหม่ในอินเดียถึงจุดสูงสุดแล้วนะครับแล้วก็แม้กราฟจำนวนผู้ป่วยรายวันของอินเดียมีสัญญาณเข้าสู่แนวราบแต่ลดลงนั้นคาดว่าเป็นไปอย่างช้าๆนะครับนี่ก็คงเป็นเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในอินเดียแต่ประเด็นนะฮะในเรื่องของเศรษฐกิจปรากฏว่ากองทุนมั่งคั่งเสือเหลืองหรือ 1MDB One Development Berhad นะครับยื่นฟ้อง รวม 22 คดีแพ่งหวังเรียกคืนทรัพย์สินกว่า 23 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ เอเจนซี่รายงานว่ากองทุนมั่งคั่งมาเลเซีย 1MDB หรือ One Development Berhad นะครับซึ่งมีเรื่องอื้อฉาว เกี่ยวกับอดีตแผนก SRC International ถูกยุบยื่นฟ้องคดีแพ่งทั้งหมด 22 คดีเพื่อเรียกร้องทรัพย์สินคืนไม่ต่ำกว่านะครับ 23 พันล้านดอลลาร์สหรัฐจากสถาบันและบุคคลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการฉ้อโกงระดับมหากาพย์นะครับที่อื้อฉาวนะครับนิเคอิเอเชียสื่อของญี่ปุ่นนะครับรายงานว่ารัฐมนตรีคลังของมาเลเซียเปิดเผยว่านี่แสดงให้เห็นถึงความพยายามของรัฐบาลมาเลเซียที่พุ่งเป้า ไปยังกลุ่มที่กระทำความผิดเกิดความสูญเสียต่อ One Development Berhad และแผน SRC ของ International ที่ถูกยุบลงไปโดยการแถลงการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของมาเลเซีย ระบุว่า One Development Berhad ได้ยื่นฟ้องจำนวน 6 คดีต่อบุคคลที่เกี่ยวข้อง 25 คนและอีก 9 สถาบัน ซึ่งรวมไปถึงสถาบันการเงินต่างประเทศอีก 2 แห่งนะครับสำหรับข้อหาผิดข้อตกลงฉ้อโกงสมรู้ร่วมคิดละเลยและ มีความผิดอื่นๆด้วย ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเราคงเห็นว่า เรื่องของสภาวะเศรษฐกิจนะครับในมาเลเซียกำลังเป็นปัญหานะสิ่งที่มาเลเซียทำก็คือเร่งดำเนินการเรื่องของคดี One Development Berhad หรือ One MDB ที่เกี่ยวข้องกับอดีตนายกรัฐมนตรี ในมาเลเซียสำหรับมาเลเซียนะครับตอนนี้ก็ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเพราะว่าการแพร่ระบาดโควิด -19 กำลังระบาดมากขึ้น ส่วนในอินเดีย นะครับแล้วก็ ในสหรัฐอเมริกายอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในสหรัฐอเมริกายังคงเป็นอันดับหนึ่งแต่ที่น่า แปลกตาและน่าสยดสยองเพราะมีการลอยศพไปยังแม่น้ำคงคาซึ่งเรื่องของแม่น้ำคงคาก็เป็นแม่น้ำที่เชื่อว่าจะเป็นแม่น้ำนำพาสู่สวรรค์ตามความเชื่อของคนอินเดียนะโดยส่วนใหญ่คนอินเดียนับถือศาสนาฮินดูรองลงมาก็เป็นศาสนาพุทธและอิสลาม นะครับตอนนี้ในอินเดียยังคงไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้นะครับการควบคุมสถานการณ์ในอินเดียคงต้องใช้ <coughs> เวลาอีกระยะใหญ่ๆนะครับไต้หวันก็เตรียมยกระดับนะเหมือนประเทศไทยใช้หลักของประเทศไทยเป็นสำคัญทั่วโลกตอนนี้ แต่โชคดีฮะตอนนี้จีนได้ค้นพบวัคซีนตัวใหม่ในขณะที่รัสเซียพบวัคซีนตัวที่ฉีดเข็มเดียวได้ประสบความสำเร็จแล้ว ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับโดยภาพรวม นะครับสถานการณ์โควิด-19 สายพันธุ์อินเดียกำลังแพร่ระบาดไปตอนนี้จากเดิมเนี่ยติดอยู่เฉพาะอินเดียต่อมาก็ติด17ประเทศตอนนี้ไปแล้ว44ประเทศ เข้ามายังประเทศไทยด้วยนะฮะแต่ดีฮะไทยก็สามารถควบคุมไว้ในวงจำกัดไม่ได้มีการขยายในวงกว้าง นะครับหมอก็มีการเตือนว่าไอ้การแพร่ระบาดของสายพันธุ์ใหม่เนี่ยมีโอกาสที่จะแพร่ระบาดเข้ามามาก นะครับเพราะว่ายังไงก็ต้องแพร่ระบาดเข้ามาต้องระวังให้จงหนักในเรื่องการเตรียมพร้อมในประเทศไทย ก็มีการกวาดล้างตามแนวชายแดนไทยพม่าไทยมาเลเซียตอนนี้มีการจับกุมกวาดล้างอย่างหนักเลยเพราะรัฐบาลก็หวั่นว่านะครับแรงงานพม่า ซึ่งไม่ได้มีการ ตรวจโควิด -19 เลยในพม่ากำลังเกิดสงครามเนี่ย นะครับและสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่านางงาม Miss Universe ของพม่าที่มาแจ้วแจ้วแจ้วอยู่ในประเทศไทยสุดท้าย กลับกลายเป็นกองกำลังติดอาวุธ ไปร่วมกับกะเหรี่ยงเข้าสู้กับทหารพม่า นะครับทำสงครามในกับทหารพม่านะเป็นกองกำลังก่อการร้ายที่กำลังเกิดขึ้น พม่ากำลังกลายเป็นสงครามนะครับในอิสราเอลก็กำลังกลายเป็นสงครามโดยภาพรวมถ้าในเชิงงานสังเคราะห์แล้วผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้นะครับหลังจาก 27 เมษายน พุทธศักราช 2564 ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียง จะเกิดขึ้นนะในระยะเวลาไม่เกิน 45 วันตอนนี้ก็คงเห็นชัดเจนล่าสุดอดีตโค้ชแบดมินตันระดับโลกนะครับก็เสียชีวิตนะครับในขณะที่นักแบดมินตันอีก 22 คนของชาติไทยก็ติดโควิด -19 ด้วยในเรือนจำ มี ผู้ต้องขังเจ้าหน้าที่ทั้งหญิงและชายติดโควิด -19 รวมกันนะครับ ไม่ต่ำกว่า 2,800 คนนะเกือบ 3,000 คน อัยการเสียชีวิตไปแล้ว1รายเพราะติดโควิด -19 ตอนนี้ กระบวนการยุติธรรมวุ่นเลย นะครับเพราะผู้ต้องขังติดเชื้อโควิด -19 อัยการก็เสียชีวิตนะครับก่อนหน้านี้ก็มีรายงานว่ามีทนายความมีอัยการ เพนกวิน นะครับหลังจากออกเรือนจำมาไม่นานก็ปรากฏว่ารุ้งติดโควิด -19 ทนายก็ต้องตรวจกันด่วนเลย นะครับตอนนี้มันก็เกี่ยวข้องทั้งผู้พิพากษา นะครับทนายนะครับอัยการเสี่ยงที่จะติดโควิด -19 สถานการณ์โควิด -19 อย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชม สถานการณ์จะหนักขึ้นถ้ารัฐบาลของไทยยังไม่เร่งทำการล็อกดาวน์ตามเขตชุมชนนะฮะและจุดที่มีการแพร่ระบาดในต่างจังหวัดสถานการณ์ดีขึ้นนะครับแต่ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกำลังแย่ลงนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เธอคือผู้เสียสละ เธอคือดอกไม้ที่งดงามคือหมอพยาบาล สู้ตรากตรำให้พ้นภัยโรคร้ายเหนื่อยล้าสักปานใด เสี่ยงอันตรายจากโควิด-19 ให้โรคร้ายมาลายหายสิ้น คนไทยทั่วถิ่นต้องร่วมแรงร่วมใจ รู้ว่าเธอเหนื่อย รู้ว่าเธอล้า ด้วยรักและศรัทธา ให้เธอก้าวต่อไป ขอเป็นกำลังใจ ส่งไปให้ถึงเธอ ให้เธอทั้งหัวใจ ให้เธอสบายใจ เธอคือผู้เสียสละ เธอคือดอกไม้ที่งดงามคือหมอ พยาบาล สู้ตรากตรำให้พ้นภัยโรคร้ายเหนื่อยล้า สักปานใด เสี่ยงอันตรายจากโควิด-19 ให้โรคร้ายมาลายหายสิ้น คนไทยทั่วถิ่นต้องร่วมแรงร่วมใจ รู้ว่าเธอเหนื่อย รู้ว่าเธอล้า ด้วยรักและศรัทธา ให้เธอก้าวต่อไป ขอเป็นกำลังใจ ส่งไปให้ถึงเธอ ให้เธอทั้งหัวใจ ให้เธอ สบายใจ คือหมอพยาบาล สู้ตรากตรำให้พ้นภัยโรคร้ายเธอคือผู้เสียสละ เธอคือดอกไม้ในใจคนคือหมอพยาบาล สู้ตรากตรำให้พ้นภัยโรคร้ายเธอคือผู้เสียสละ เธอคือดอกไม้ในใจคน